ครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ พามาชมสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ ใช้ในการบำบัดโรคภัยไข้เจ็บนะครับรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่า ต้นต้อยติ่งนะครับ ต้นต้อยติ่งนะครับมีลักษณะ มีดอก เป็นสีม่วงนะครับ มีดอกเป็นสีม่วง นะครับมีสรรพคุณทางด้านยานะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกกันว่าต้นเปาะแปะนะครับ ต้นเปาะแปะ โดยเรียกกันทั่วไปก็เรียกเปาะแปะนะครับ และชื่อที่ ใช้กัน เป็นหลักก็คือต้นต้อยติ่งนะครับคือต้นต้อยติ่งนะครับ มีสรรพคุณทางด้านรักษา โรคภัยไข้เจ็บนะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งนะครับ ใช้รากใบต้นดอก หรือ ไม่มีดอกก็ใช้ใบต้นรากก็ได้นะครับ สำหรับนำมา รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ วิธีการก็ ให้นำมาทำความสะอาดนะครับ ต้นใบ รากนะครับ ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็นำมาต้ม กับภาชนะ นะครับ พอเหมาะพอควรแก่ภาชนะนะครับ ต้มกินเช้าเย็นนะครับก่อนอาหารนะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งนะครับ ต้นต้อยติ่งนี้มีสรรพคุณ ทางด้าน ยา แก้ โรค แก้โรคไตเสื่อมนะครับ แก้โรคไตเสื่อม ก็ ล้างดีๆนะครับ ทั้งต้นทั้งใบนะครับทั้งรากนะครับ นำมาต้มนะครับ กินเช้าเย็นนะครับ แก้โรคไตเสื่อมนะครับ จะช่วยให้การทำงานของไตดีขึ้นนะครับ จะช่วยให้การทำงานของการทำงานของไตนั้นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมากๆนะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งหรือต้นปอแปะนะครับ ใช้รากต้นใบนะครับหรือดอกมีดอกก็ใช้ดอกด้วยนะครับ นำมาต้มนะครับ แก้ โรคไตเสื่อมนะครับ จะช่วยให้การทำงานของไตนั้น ดีขึ้น นะครับ และก็ช่วยขับพิษออกจากไตนะครับช่วยขับพิษออกจากไต หรือ ขับนิ่วนะครับขับนิ่วที่อยู่ในไตนะครับ กระเพาะปัสสาวะหรือท่อ ปัสสาวะนะครับ ให้ออกนะครับ ช่วยขับ พิษขับนิ่วออกจากไต ขับออกจากกระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะนะ จะช่วยให้การทำงานของไตนั้น ดีขึ้นนะครับ หรือ หายไปเลยนะครับสำหรับโรคไตนะครับ รักษาได้ทุกระยะนะครับสำหรับ โรคไตนะครับ โดยการนำต้นต้นต้อยติ่งหรือต้นปอแปะนี้มา ต้มรับประทานนะครับ หากผู้ใด มีโรคประจำตัวอย่างที่ว่านี้แล้วลอง นำมาต้มรับประทานดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอแนะนำ มาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับ